เหยียบขี้ตม เล่นน้ำได้เศร้าๆพุ่นพี่น้อง นี่นี่ รองเท้าก็บ่ใส่มึง จักสิย่างไปไส ย่างไปบ้านย่าละมั้งนี่ นี่ บ่ไปดิ ย่างกับบ่ฮอดจักเที่ย ย่างฮอดเครื่องข้างก็บ่ฮอดบัดนี้ บ่ไป ไปเปลี่ยนกางเกงก่อน ไปเปลี่ยนกางเกงก่อนยังไป ฮะ ไปเปลี่ยนกางเกงก่อนยังไปเข้าใจบ่ กางเกงหนูไปเล่นน้ำมาน่ะ มันเปียกแล้วไปล้างขาก่อน ติดอันนั้นไว้ บ่ได้เอาออกให้เมื่อคืน บ่ไปเด้ ไปล้างขาก่อนเดี๋ยวพ่อพาขี่มอไซค์เข้าไป มันไกลย่างก็ย่างไปฮอดเครื่องทางแล้วก็กลับมาอีก เมื่อย บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อพ่อบ่ไปเด้อมาเปลี่ยนกางเกงเร็ว เพิ่นเล่นน้ำเด้อครับกางเกงเพิ่นยังเปียก <laughs> เมื่อกี้ แม่เพิ่นล้างบ้าน มา บอกฟังให้พี่น้อง ฟังดีคักนี่นี่นี่ ฮะ ปะปะ ปะไปไปไปใส่กางเกงเดี๋ยวพ่อพาไป ไปเปลี่ยนกางเกงใหม่ก่อน จะไปจับปูนด้วยน่ะมันจะกัดมือเด้ เอ้ย ไป เอา ไปเข้าบ้านปะ เดี๋ยวพ่อพาไปปะ เดี๋ยวพาเพิ่นเข้าไปในบ้านก่อนพี่น้อง โอ้ประตู เดินเข้าบ้าน มามาล้างขาล้างขา เดี๋ยวล้างเดี๋ยวยัง ยัง เตา เดี๋ยวเดี๋ยวล้างขาก่อน เออเออเดี๋ยวพ่อแกให้ นาน เอามา
ไม่
มันไม่มีอะไรนะเนี่ยมัน เนี่ย มันไม่ใช่ขนม ฮะเอาถือเอา ไปล้างขา ไป โนท่าน
เอา
เป็นหยัง <laughs> ล่มบ่ ไปล้างขาไปล้างขา
เจ็บไหน เจ็บไหนบอกแม่
ล้างขาล้างมือ
เงี้ยวสมบูรณ์นี่
บัวเล่นน้ำเมื่อกี้
เปลี่ยนชุด อาบน้ำบ่
บ่บ่เดี๋ยวจึงกลับมาอาบ ไป
ไม่ไม่ก็ไม่
มันเช้าอยู่มามามา
มาหาแม่แม่ล้างตีนให้ อุ้ยยกขึ้น มาแม่อุ้มให้หน่อยฮะ
ไปไปกับพ่อ กิน เพิ่นมากินอันนี้จ้ะพี่น้อง แซ่บบ่ แก้วมังกรเพิ่นมักมัก บ่มีแขวยำแล้ว มันจะดูดเอา
ต้นแค่ตัวนี้ไงนะ
บ่มีแขวบ่ เอาแขวล่างกัดเอา เออ บ่มีแขว แต่ว่ามักแต่ว่าบ่มีแขวยำ
ให้เบิ่ง เฮ้ยฟันไปเลย
แขวบ่มีจักเล่มเนาะ แขวกุดเข้าไปหมด
เป็นผู้เฒ่า
แขวกกก็เกิดแล้ว มีแต่แขวข้างล่างแขวข้างบน
ข้างบนบ่มี
มีอยู่แต่ว่ามัน
มันกุด
มัน
มันหวน
มันหวนไปเลยแหมพี่น้อง
นี่แม่แช่ไว้ให้นะ แม่แช่ตู้อัน ตู้เย็นไว้ให้นะ
เพิ่นดูดกวดนมหลายคือได้บุ แม่นบ่เฮ้ย
แม่น มันเกี่ยวกับขวดนม แต่ว่าอัน มันเป็นน้ำเด็กน้อยบางคนดอกเขียวมันบ่มัน
อืม ไหนไหน ยิงแขวมึงกันนะ เฮ้ยิงแขวมึงกันนะ ยิงแขว <laughs> ได้จะได้จะแขวข้างล่าง กินแก้วมังกร แนวเพิ่นมักเลยพี่น้องคือแก้วมังกรกับกุ้ง อืมนี่นี่มัก กิน เดี๋ยวพ่อจะไปเอาปลาส้มบ้านย่าให้แม่ก่อน ไปไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวตาหน่อยสิไปเอาปลาส้ม มาไว้ ไปเอาปลาส้ม ไปก่อนครับสวัสดีครับ